มาจากไหน
เวียดนามครับ
มาจากเวียดนามเจ้าค่ะ
เวียดนาม
มาจากเวียดนาม โอ้ทำไมได้ทองคำมาต้องได้8 บาทเลย
8 บาทเจ้าค่ะ
<coughs> พอใจพอใจ
จากวัดกลาง
หมอวัชรีพรควรดำรงธรรมถวายทองคำ2 บาทครับ
หมอไหน
หมอ ชื่อวัชรีพร ควรดำรงธรรม อยู่สว่าง โรงพยาบาลสว่างครับ
เอาบวกกันเข้าไป
แล้วก็แม่ถวาย2ท่าน
หรือไปรวมกันที่นั่น
ครับครับ
ที่สงเคราะห์โลกครับ ตะวันทิพย์อาภา1,000 บาท
เมื่อวานเราไปไหนวาน
ไป ปากช่องเขาใหญ่ครับ ไปเอาของไปให้ท่านอาจารย์ไทย
อ๋อ ไม่รู้อะไร
ครับผม
มันตั้งใจต่อมาก็ยังไม่มืดนะวัน
ไม่มืดนะครับ
เพราะวันยังไม่ตกกำลังตกพอดี
ครับ
ทำมาถึง มาคำกุ้ยมองถึงตะวันยังไม่ตก เลยว่ามาเร็วเลย ท่านอุทัยนะ
ครับผม
เราให้ท่านอุทัย ไปอยู่ที่นั่น
ครับ
จากภูวัวนี้ ท่านเสถียรว่างั้นนะ
ครับ
ท่านเสถียรอยู่แทนได้ทางว่างั้น แสดงความพอใจเราก็เลยขอให้ท่าน ไปอยู่ที่ ปากช่องเลย
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่ ก็จะให้ มองถึงแล้ว สู้วัวมาได้ แต่ก็ ความพอใจ ในคำพูดของเรา คือปรึกษาหรือพร้อมกับการขอร้องท่านไปอยู่ที่นั่น ผู้ว่าสำคัญมากครับ ตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยไปภูวัว ภูวัวนี่โอ้ยเหมาะมากทีเดียว มันจะที่ได้ส่งอาหารภูวัว เพราะเราไปเอง คือช่างอุทัย ท่านชอบ ในที่สงบสงัดมีภูเขาเป็นสำคัญตั้งแต่ต้นมานะ อยู่ด้วยกันสององค์สามองค์ ภูวัวก็อยู่สองสามองค์ ไม่มาก คือท่านอยู่ ท่านสงสารครอบครัวเขายากจน มีสองสามหลังคาเรือน ทำเป็นพระก็ภาวนาก็ดีครับว่า ไปอยู่เขาก็อดอยากขาดแคลนเราก็เกรงใจเขาเราจะไปเขาไม่ยอมให้ไปเขาวาง ถ้าพวกผมไม่ตายท่านไม่ตายเขาว่า คืออย่างหนึ่ง มีศรัทธาเลื่อมใสแม้จะจนก็ มีความจงรักภักดีเคารพเลื่อมใสต่อพระ ก็อย่างว่าถือพระ เป็นพ่อเป็นแม่ในที่นั่นเลยไม่ยอมให้ท่านอุทัยไปไหน ท่านอุทัยก็เห็นความยากจนของเขา ท่านก็อยากไปที่อื่นนะแล้วเขาไม่ยอมให้ไปอ่ะ ผมไม่จ่ายท่านไม่จ่ายอ่ะเขาว่า <laughs> อยู่นั่นเรื่อยมาจนกระทั่ง ไปอยู่ภู
เขาใหญ่อะ
เขาใหญ่
ปากช่อง
มาอยู่ปากช่องถ้าพูดถึงเรื่องความ สงบสงัดเหมาะสมแล้วก็ที่ภูวัวเหมาะมาก แต่ที่นั่น ต้นไม้มันก็จะขึ้นพอสถานที่เขาปลูก เขา ถางเตรียมโลกหมด
ครับ
คือเขาใหญ่นะ ก็อยู่เหมือนสนามอะไรสนามกอล์ฟหรือแจ๊บอะไรโล่งหมดเลย แต่เขามาถวายเราอีก ก็มาพิจารณา สถานที่แถวนี้ไม่มีพระกรรมฐานจุดใหญ่สำคัญตรงนั้น มองไปที่ไหนเขาไม่มีเอ๊ะทำไง เขามาถวายที่70 ไร่นะ
ครับ70ครับ
70 ไร่ อยู่ๆเขามาถวายเลยเราไปที่นั่น แล้วอีก30 ไร่นะ
30 ไร่ครับ
ก็มาอีกเป็นร้อยไร่พอดี ทำไงนะเราก็คิดเหมือนกัน มันประโยชน์จะอย่างนี้แหละอย่างวัด เมืองการวัดเสือก็เหมือนกันนะ มองกันแล้ว เห็นท่านจันทร์ท่านภาวนาอยู่แถวนั้นแหละ มานานท่านออกจากวัดนี้ไป บวช แล้วเข้าอยู่ที่นี่เลยตั้ง5-6 ปี ท่านจึงได้ออกไปจากนี่ ไปก็ไปอยู่ที่นั่น แล้วเราก็ไปที่นั่นเขาก็มาถวายที่ ที่ท่านแถวท่านจันทร์ อยู่นั่นน่ะ มันก็เหมาะสมอยู่แหละมองดูกรรมฐานแถวนี้ไม่มีเลยเราก็ให้ท่านจันทร์มาหาเรา มา เราก็เลยพุทธาให้ท่านพอใจรับให้ เราก็เลยมอบวัดเสือเลยให้ท่านเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละไปที่ไหนก็ถวายที่ถวายที่ทางโน้นก็ ทางปาจีนก็ เอาอีกแล้วฮะ
ปาจินนะครับ
ปาจีนนะ
หาพระอยู่ไม่ได้
ไปปาจีนไปแค่นั้นเขาก็ถวายที่เป็นวัดอะ เราถวายเลย เราก็มองหาใครไม่เห็นก็เรารับทราบไว้ก่อนนะระวังนะ เราก็เห็นแต่ท่านป้าง ท่านป้างเป็นคน อำเภอศรีมหาโพธิ์อยู่นั่นแหละใกล้ๆกันนะ เราก็มองเห็นเราเดียวมันจะเป็นยังไงไม่รู้ละ เราก็อยู่นี่อยู่ กับเราต้องจะเป็นเณรนะจนป่านนี้ดูมันที่ผ้าที่หกคนตามั้งเป็นอุปชาก็ได้แล้ว ก็ดีนะนิสัยดี แล้วมีพระ องค์หนึ่ง หลวงตาองค์หนึ่ง มาดูปฏิบัติลักษณะท่าทาง เราไม่ค่อยไว้ใจนัก มากับเนรเนี่ย เวลา ไป เราให้ไป หลวงตาองค์นั้นเณรนี้เราให้อยู่ที่นี่ไม่ให้ไปเรื่อยละ ระหว่างมันก็อยู่ด้วยมาตั้งแต่เป็นเณรจนทำแบบนี้มันที่บ้านที่หัวคนตาแล้วมา
เขาว่า 21แล้ว
เป็นพระเหรอ
21 ปีแล้วครับ
นี่แบบเหรอ
21 ปีแล้ว นะรวมแล้ว 21 ปีแล้ว
นั่นแหละ มันก็อยู่กับเรามาเรื่อยมาจนวันนี้แล้ว มันชื่อท่าน ทางบ้านเขามานี่เขามาพูดถึงเรื่อง ท่าน สมบูรณ์เขาเรียกท่านสมบูรณ์แต่ทางบ้านมา เขาเรียกท่านป้างเราจะจับได้ปั๊บเลยป้างเลย ไปป้างเรื่อยมาจนป่านนี้ ถ้าเป็นเรื่องตลกแล้วเอาดีเราปั๊บ ชื่อว่าท่านป้างว่านี่แหละวะ มีจะป้างป้างเรื่อยมาแล้ว นี่เขาถอยชื่อที่รออยู่ท่านป้างอยู่กับเราดิ อ๋อใครพี่นะ
21 ปีแล้วครับ
ที่เป็น
นะวันนั้น
นี่
ถามท่าน
ท่านไปเรียบร้อยนะเรียบร้อยตลอดมาตั้งแต่เป็นเณร นั่นก็เขาถวายที่ ให้เป็นวัดแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีวัดสมทานแล้วเราคอยดูท่านป้างเป็นยังไงวะ จะพอรักษาตัวได้ไหม ถ้ารักษาตัวได้แล้วก็ ไปอยู่ได้ มันสำคัญอยู่ที่การไปอยู่ที่ไอ้วัดมันไปไหนมันก็อดอยากอะไรมีแต่คนจะถวายวัด เราไม่เอาเอาก็ต้องหาผู้มาอยู่อย่างนี้แหละ อย่างที่ว่าเมืองกาญ
ครับ
ก็ได้ท่านจันมาอยู่
ครับ
เขาถวายที่เหมาะสม เราเลยท่านจันอยู่ที่นั่น ท่านอยู่กับเสือนั่นน่ะ มีเสือน้อยเมื่อไหร่ฮะ
ครับ
ท่านจันน่ะที่
ประมาณ30 ตัวได้แล้วละครับตอนนี้
นั่นละเสือเยอะอยู่ในวัดท่าน แล้วก็คุ้นกับคนนะเสือ บางตัวก็หยอกเอามาเล่นได้กับคนก็เที่ยวเที่ยวไปกับคนไปเลยไปไหนเอาไปด้วยจับหูดึงนี่ไปด้วย จะไปเลยจับหูดึงเราไปเลย ดีอยู่นั่นก็ดีอยู่ที่นั่นนะท่านอยู่นั่นนะ
ครับ
ก็มี โอ้สัตว์หลายประเภทนะมาอยู่ที่นั่นม้าก็มีอะไรมีมาจากในป่านะ ดีที่นั่นแล้วพวกตอนเช้าเนี่ยพวก
นกยุง
นกยูง
หมูป่า
หมูป่ามากินข้าว จนตกลงตอนเลยจัดที่เลี้ยงไว้เลี้ยงสัตว์เหล่านั้น พวกนี้พวกฝรั่งเข้ามารับภาระให้
ครับ
ก็เลยเบาใจไว้ เลยเดี๋ยวนี้มีฝรั่ง รับภาระแทน เลี้ยงดูสัตว์เหล่านี้ มันก็เป็นไปตามนิสัยแล้ว ผู้ที่ชอบกับสัตว์กันนี้อย่าง ท่านกันนี่อยู่กับสัตว์เต็มไปเลยมีแต่สัตว์ทั้งนั้น อยู่ใน ป่าก็มานะ สัตว์ในป่า แท้ๆล่ะมาเองตอนเช้าหมูมานกยูงมานะ
ครับ
ตอนเช้าเราก็ฟังเสียงว่าพวกหมูก็ดีพวกนกยูงก็ดี มากินข้าวกับท่านเป็นร้อยอยู่นะไม่ใช่น้อยนะ
เป็นพัน
ไหลมาจากภูเขา
นกยุงก็เป็นพันหมูก็เป็นพันนะไอ้นกยุงประมาณ200-300 ตัวหมูเป็นพันกว่าตัว หมูป่า
นั่นแหละมีเยอะนะ
มาคลอดลูกในวัดท่าน
อยู่ในลูกมีแต่ สัตว์ป่าเต็มอยู่ในวัด มันมาเองนะเข้ามาเองมาอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งเสือมาดิ ฟังเสียง กุฏิหลังนั้นก็ พวกสัตว์เหล่านั้นกับเขาพระ อย่างนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าสัตว์รู้จักกุฏิท่านสมภารหรือเปล่าไม่รู้ พอดีเสือเข้ามานั่น โอ้ยเสียงสัตว์ร้อง เต็มวัดเลยนะ เสือตัวเดียวเสือป่า มันมีเสือบ้านอยู่ในนั้นนะ มันได้กลิ่นกัน แล้วก็มันก็มา พอมาทีนี้ม้าก็วิ่งร้องลั่นเลยทั้งสัตว์ทั้งหลายร้องม้าตัวนั้นวิ่งก็ไปชนกุฏิพระ สมภารวัดนะ มันไม่เคยไปสักทีแต่ก่อน พอเสือเขาวัดตัวเดียวตอนนั้นละม้า ตัวนั้นวิ่งเข้ามาชนกุฏิพระ พระก็ออกมา พระพอดีเห็น ไฟ แสงไฟของพระมา ก็เลยเรียกมันว่าเสือมาว่างั้น มานี่เสียงพวกสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ร้องลั่นเลย ท่านก็เลยร้องมาบอกว่าถ้ามึงจะอยู่เป็นเสือบ้านมึงก็อยู่ในกรงนี้นะกรงนี้มีเสือว่างั้นนะมันได้กลิ่นเพื่อนมันนะ
ครับ
มันมา ถ้าไม่อยากอยู่มึงก็ไปเลยมันเลยไปเงียบเลยเสือตัวเดียว ในวัดเสียง สัตว์ร้องลั่นเลยนะกลัวเสือแล้วพอดีก็ม้าก็วิ่งไปชนกุฏิพระ กุฏิสมภารสมภารออกมา ก็จึงเห็นพระฉายไฟมา พอทราบว่าเสือมา เลี้ยง เรียกให้มันมาอยู่มันไม่อยู่เลยไปเลยนะ เนี่ยเสือป่าตัวเดียวเข้ามาในวัด ไอ้พวกสัตว์ในวัดนั้นเสียงลั่นไปหมดนะ อำนาจเสือป่าไม่ใช่เล่นๆนะมันเข้ามาเองเพราะมันมีเพื่อนอย่างนั้นเยอะ วันนี้จะไปไหนไม่ทราบละวันนี้นี่กำลัง8 โมงแล้วเราจะไปแล้ววันนี้8 โมง เมื่อวานนี้ไปทางไหนบ้างเมื่อวานเนี่ย
เขาใหญ่ครับ
ไปเขาใหญ่
อาจารย์อุทัยครับ
ท่านอุทัยนะ
ครับ
คนก็เยอะเหมือนกันนะเขาใหญ่
ครับมากครับ
คนไม่ทราบมาจากไหนเต็มไปหมดเมื่อวานเหมือนมีงาน เราไปรถจอดเต็มนะเขาเข้าไปนั้น คนมาก ไปเต็มไปหมด เหมือนว่ามีงานใหญ่งานหนึ่งอะเมื่อวานนี้ <laughs> มาจากไหนบ้างก็ไม่ทราบนะเขาจะทราบทางวิทยุหรือทางไหน
ครับได้ยินทางวิทยุครับ ได้ยินทางวิทยุครับ
อาจจะได้ยินทางวิทยุ อะไรนะที่ให้พรละ
พ่อคะ คุณมงคลไวยฉายาฝากน้ำผึ้งมาถวายเจ้าค่ะ
ไป
คุณมงคลไวยฉายาเจ้าค่ะ ต่อไปคุณคณิตาการจนวิจิตรประจำเดือน 5,000 ค่ะคุณเทียมจันทร์ทำบุญให้บุตรชายคุณการ 3,000 ค่ะสงเคราะห์โลกจากคณะผู้ร่วมบุญอาจารย์นิดอีก 2,000 ซองนี้ 10,000 เจ้าค่ะ
พอใจแล้ว แล้วอะไรต่ออะไรบ้างไม่ทราบนะ เต็มอย่างนี้นะ ให้พร อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง มุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
ตอนนั้นละไปละไปละทีนี้ เราก็ไปละทีนี้ เหนื่อย ไปไหนมาไหนก็เหนื่อยอย่างนี้
วันนี้ทองคำได้9 บาท 99 สตางค์เจ้าค่ะ
เราจะได้ต้องทำของคลังหลวงเยอะนะ
เจ้าค่ะ
ได้เยอะเลย
957 กิโลเจ้าค่ะ
นั่น 11,957 กิโลทองคำนะ ดอลลาร์ได้10,214,600 ดอลลาร์นะ
ดอลลาร์เจ้าค่ะ
ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่นี่ของนี่เขาคลังหลวงนั้น ไปละเราก็ไปละมัน8 โมงพอดี นี่8 โมงพอดี ไปละไปละเอาไป